หากเอ่ยถึงสบู่ก้อนในตำนานจะต้องมีสบู่นกแก้วรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งสบู่นกแก้วสีเขียวหรือกลิ่นพฤกษานานาพรรณเป็นกลิ่นคลาสสิกที่หลายคนชื่นชอบ โดยผสมผสานความหอมจากดอกไม้และพันไม้หลากหลายชนิด เกิดเป็นกลิ่นหอมเย็นสไตล์ไทยๆอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งยังให้กลิ่นหอมติดผิวกายยาวนาน มอบความรู้สึกสดชื่นตลอดวันความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสบู่นกแก้วสีเขียวคือ มีส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างน้ำมันกานพลูและน้ำมันตะไคร้หอม ซึ่งมีส่วนช่วยลดแบคทีเรียและให้กลิ่นสดชื่นผ่อนคลาย อาบสะอาดล้างออกง่ายไม่ทิ้งความมันลื่นบนผิวเป็นสบู่สุดคลาสสิกที่ได้รับความนิยมไม่มีตกจริงๆค่ะ อีกหนึ่งสบู่สมุนไพรยอดนิยมที่หลายคนคุ้นเคยกันดี กับสบู่เบเนตสูตรวิตามินซีแอนด์ อีก้อนสีส้มสดใสอุดมไปด้วยวิตามินซีและอีพร้อมส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างน้ำมันเปลือกส้มและน้ำมันสมุนไพร ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกลดความหมองคล้ำเพิ่มความกระจ่างใสหากใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังช่วยลดปัญหาสิวและผดอีกด้วย สูตรนี้จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอ รวมถึงผู้ที่มีผิวมันมีปัญหาสิวทั้งบริเวณใบหน้าลำตัวและแผ่นหลังแต่สำหรับใครที่ผิวแห้งมากแนะนำให้บำรุงด้วยโลชั่นหรือสกินแคร์ทันทีหลังใช้ สบู่มีกลิ่นหอมอ่อนๆให้ความรู้สึกสดชื่นล้างออกง่ายไม่ทิ้งความลื่นไว้บนผิวค่ะ สบู่ก้อนแอนตี้แบคทีเรียเป็นตัวเลือกที่หลายคนวางใจในยุคที่ต้องรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ เพื่อชำระล้างและป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่อาจพบเจอในแต่ละวัน ซึ่งหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางก็คือ สบู่ก้อนเดตตอลนั่นเอง โดยสบู่ก้อนเดตตอลมีคุณสมบัติช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียถึง 99.9% ทั้งยังช่วยปกป้องกลิ่นกายที่เกิดขึ้นระหว่างวันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง และสำหรับสูตรไฮเดรตติ้งจะมีส่วนผสมของสารสกัดแตงกวาที่เพิ่มความเนียนนุ่มชุ่มชื้นให้แก่ผิวกาย ไม่ต้องกังวลว่าผิวจะแห้งตึงหลังอาบ นอกจากนี้สูตรนี้มาพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นของเมลอน อาบสะอาดและให้กลิ่นหอมติดผิวหรือจะใช้เป็นสบู่ล้างมือเพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกคงต้องยกให้กับสบู่ก้อนแอนตี้แบคทีเรีย โดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางหรือทำกิจกรรมนอกบ้าน และต้องพบเจอกับมลพิษและสิ่งสกปรกตลอดวัน โดยสบู่ก้อนโปรเทคสูตรพรอโพลิสเป็นอีกสูตรที่น่าสนใจ เพราะมีทั้งสารสกัดพรอโพลิสจากรังผึ้งและน้ำมันแฟลกซีดช่วยปกป้องผิวกายจากแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีความอ่อนโยนต่อผิวกาย ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 96% และปราศจากสารไตรโคลซาน พาราเบน ซิลิโคน และพาทาเลตที่อาจก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกายในระยะยาว จึงสามารถใช้ทำความสะอาดผิวกายของทุกคนในครอบครัวได้อย่างสบายใจค่ะ มาที่สบู่ก้อนจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นกันบ้าง กับสบู่วัวแดงคาวแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปีเลยทีเดียวค่ะ สบู่กล่องสีแดงสูตรนี้เป็นสูตร original ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนด้วยฟองหนานุ่มฟู พร้อมมอบความชุ่มชื้นด้วยส่วนผสมสำคัญอย่างไขมันนม โกโก้บัตเตอร์ และสควาเลนที่ทั้งอ่อนโยนและเป็นมิตรต่อทุกสภาพผิว สบู่ก้อนสูตรนี้จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้ง เพราะช่วยคืนความชุ่มชื้นสู่ผิวและไม่ทำให้รู้สึกตึงเอียดหลังล้างออก แถมยังมีกลิ่นหอมละมุนของดอกกุหลาบ เพิ่มความผ่อนคลายขณะอาบนอกจากจะใช้กับผิวกายแล้วยังสามารถใช้ทำความสะอาดใบหน้าได้เช่นกันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด